สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาใน podcast เกี่ยวกับสังคมนะครับ โดยผมบูมบูมครับ โดยวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะมาร่วมเรียนรู้ไปกับพวกเรา
เขตเองครับ
วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องการปฏิวัติฝรั่งเศส โดยการปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับจะต้องบอกก่อนเลยว่า เป็นการปฏิวัติครั้งหนึ่งมากที่สำคัญต่อประวัติศาสตร์มากๆ โดยแน่นอนครับการปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยเราก็ปฏิวัติในฝรั่งเศสใช่ไหมครับ โดยก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยเรามาเข้าใจสาเหตุของการปฏิวัติฝรั่งเศสก่อน ตอนนั้นนะครับกษัตริย์ครับชื่อว่าพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก เขาได้ทำสงครามครับกับประเทศอังกฤษก่อน แล้วก็ต่อมาครับพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหกเนี่ยก็ได้ทำสงครามช่วยอเมริกาในสงครามประกาศอิสรภาพ ซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อทำสงครามมากขึ้นเนี่ยคุณเขตคิดว่าสภาพเศรษฐกิจจะจะเป็นจะเป็นยังไงครับ
ก็คงจะย่ำแย่มาครับ
ใช่ครับ ต้องบอกเลยว่าช่วงนั้นเนี่ยสภาพเศรษฐกิจเนี่ยก็คือย่ำแย่มากๆ แล้วก็ขาดแคลนเงิน ซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อขาดแคลนเงินแล้วเนี่ยการเก็บภาษีครับก็จะต้องเพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างแน่นอน แต่ที่น่าสนใจคืออย่างนี้ครับขุนนางกับกษัตริย์กลับยังสบายและอู้ฟู่อยู่ ในขณะที่ประชาชนครับเกิดความเหลื่อมล้ำเป็นอย่างมาก แน่นอนครับ ผมคิดว่าคุณน่าจะรู้จักระบบศักระบบศักดินาแล้ว ในฝรั่งเศสในช่วงนั้นครับก็มีระบบที่เรียกว่าเป็นสามฐานันดรเหมือนกัน โดยฐานันดรแรกครับคือนักบวชกับพระ ฐานันดรที่สองครับคือขุนนาง และฐานันดรที่สามครับคือประชาชน ผมถามคุณอย่างนี้ครับ คิดว่าฐานันดรไหนที่มีมากที่สุดครับ
ก็ต้องเป็นประชาชนอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ ประชาชนมีมากที่สุดครับ แต่เป็นหน้าแต่แต่ว่าประชาชนตอนนั้นเนี่ยกลับถูกอยู่ฐานันดรที่ล่างที่สุดเลย โดยที่ถูกขุนนางกับนักบวชหรือพระกดทับอยู่นะครับ ต้องบอกเลยว่าช่วงนั้นเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยปกครองที่เรียกว่าเป็นการปกครองของระบอบเก่าอยู่ โดยการที่ปกครองโดยกษัตริย์ของคนคนเดียว ไม่ได้ฟังเสียงของประชาชน ซึ่งถ้ามีการปกครองระบอบเก่าครับ หลาย ๆ ครั้งต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว แล้วก็มีอีกปัจจัยภายนอกหนึ่งที่สำคัญมากครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปว่ามันเพิ่งมีสงครามประกาศอิสรภาพของอเมริกา ซึ่งทำให้คนในฝรั่งเศสเนี่ยเริ่มสนใจมากขึ้นแล้ว ว่าจากประกาศอิสรภาพบ้าง อยากปลดแอกตัวเองบ้าง แล้วก็ถือว่าเป็นอิทธิพลการเมืองใหม่ที่สำคัญมากๆครับ โดยจุดเริ่มต้นครับ คุณคิดว่าตอนนั้นเนี่ยฝรั่งเศสมีสภาเป็นของประชาชนไหมครับ
ก็ไม่น่าจะมีนะครับ
ใช่ครับ สภาตอนแรกนะครับ เป็นของพวกขุนนางหรือว่ากษัตริย์ที่รวมตัวกันเอง ประชาชนก็ไม่พอใจครับ ก็เลยได้มีรวมตัวครับ กลายเป็นประชาชนรวมตัวเป็นสมัชชาแห่งชาติ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยเขาจะมีสภาอยู่แล้วครับ แต่ประชาชนไม่ได้สิทธิ์เขารวมตัวครับ กลายเป็นประชาชนรวมตัวเป็นสมัชชาแห่งชาติ แล้วก็ยกเลิกสภานั้นทิ้งครับ แล้วประชาชนก็มาอยู่ในสภาใหม่แทน ซึ่งก็เรียกว่าเป็นสภาฐานันดรนะครับ ที่ผมได้เกริ่นไปแล้วว่าจะมีสามฐานันดรในตอนแรก ซึ่งแต่ละฐานันดรครับก็จะมีกลุ่มคนที่เป็นเหมือนเป็นตัวแทนของฐานันดรนั้นๆ หรือว่าเป็นหัวหน้านั้นๆครับ กลุ่มคนแล้วก็เหตุการณ์ครับที่ถือว่าเป็นไคลแม็กซ์เลยของการปฏิวัติฝรั่งเศส คือการแหกคุกบาสติลครับ แน่นอนครับว่าการแหกคุกบาสติลเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆเลย โดยเริ่มมาจากการปลดปลดชักแนแกครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของ อาฐานันดรที่สามหรือประชาชน ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าปลดชักแนแกเนี่ยเขตคิดว่าประชาชนจะรู้สึกยังไงครับ
ไม่ดีแน่นอนครับ
ใช่ครับ ประชาชนรู้สึกแย่มากๆ ที่เหมือนว่ากษัตริย์จะพยายามทำร้ายฐานันดรของตัวเอง จึงเกิดการแหกคุกบาสติลขึ้นครับ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองที่สำคัญมากๆเลย ซึ่งการแหกคุกบาสติลครับ เกิดวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งต่อมาเนี่ยกลายเป็นเรียกว่ากลายเป็นวันชาติของประเทศฝรั่งเศสด้วยครับ ในการปฏิวัติฝรั่งเศสครั้งนี้ครับมีสิ่งที่สำคัญมากๆเลยสองสิ่งที่สำคัญมากๆเลยครับคือการประกาศสิทธิมนุษยชนและพลเมือง ซึ่งแน่นอนครับว่ายังมีผลจนถึงทุกวันนี้นะครับ และก็ประการประกาศสิทธิมนุษยชนและพลเมืองเนี่ยเกิดในวันที่ ยี่สิบหก เดือนสิงหาคม ปีคศ หนึ่งเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ก็คือถัดจากการแหกคุกบาสติลประมาณ หนึ่ง เดือน แล้วก็ต่อมาครับ ต่อมานานมากๆครับ ในในช่วงเกือบเกือบปีเลย ก็คือมีมีการมีการเปลี่ยนแปลงในระบบการปกครองมากมาย มีการปรับปรุงมากๆมายครับ จนในที่สุดครับ ในเดือนในเดือนที่ เก้า ครับ ในปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง หรือถ้าหรือว่าผ่านจากนั้นเนี่ยไปประมาณ สี่ ปีนะครับ สถาบันกษัตริย์ครับได้ถูกโค่นลงอย่างสมบูรณ์ และประเทศฝรั่งเศสครับได้เป็นสาธารณรัฐที่หนึ่ง แน่นอนครับเมื่อเราเล่าอย่างนี้เนี่ยตอนแรกจะมีตัวละครหนึ่งที่สำคัญใช่ไหมครับ ก็คือพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก แต่ผมยังไม่ได้เล่าเลยว่าพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก เขา ตายยังไง พระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก ครับ ได้ตายในวันที่ถูกตัดสินประหารชีวิตนะครับเขตไม่แน่ใจว่าจะทราบไหมครับว่าไอ้เครื่องประหารชีวิตเนี่ยที่โด่งดังมากๆเลยการปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยคือคืออะไรครับ
เครื่องประหารหัวสุนัขนะครับ
อ่ะอันนั้นเนี่ยจะต้องบอกว่ามันเป็นเครื่องประหารในเรื่องปาวุ้นจิ้นนะครับ ซึ่งไม่ใช่ เครื่องประหารของฝรั่งเศสนะครับคือกิโยตินครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก เนี่ยถูกประหารชีวิตด้วยกิโยติน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคมปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม แล้วก็ถูกกลุ่มการเมืองใหม่ครับเข้ามาเข้ามาควบคุม กลุ่มนั้นครับชื่อว่านีลงแดง ผมขอถามอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเขตทราบไหมครับว่าสามอำนาจเนี่ยการรวมสามอำนาจสามอำนาจนั้นเนี่ยอำนาจอธิปไตยนี่มีอะไรบ้างครับ
ต้องมีนิติ
อ่าครับอันดับที่สองครับ
มีนายก
อ่าครับ
แล้วก็ต้องมี รัฐธรรมนูญ
อ่าต้องบอกเลยว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าจะให้ถูกได้ไหมอันแรกครับชื่อว่าอำนาจนิติบัญญัติอันที่สองครับก็คือหัวหน้าเนี่ยเป็นนายกแบบแบบที่เขตบอกเลยแต่ว่าอำนาจนี้ชื่ออำนาจบริหารครับและอำนาจสุดท้ายครับคืออำนาจตุลาการกลุ่มนีลงแดครับได้รวมสามอำนาจมาเข้าด้วยกันแต่สุดท้ายแน่นอนการรวมสามอำนาจมันไม่ work ครับสุดท้ายครับแพ้กลุ่มการเมืองอีกใหม่ชื่อว่ากลุ่มลามงตาน กลุ่มลามงตานครับมีผู้นำที่สำคัญมากๆเลยชื่อว่ามักซิมิเลียง ลอแบสปีแยร์เดี๋ยวผมให้เขตทวนชื่อให้ฟังนะครับ
โรบาสเตียน ลอสเตบีแยร์ครับ
โอเคครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ซึ่งมักซิมิเลียง โรแบสปีแยร์ครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้นำที่โหดมากๆ เขาได้รวมอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จครับ แล้วก็มีการประหารชีวิตนักโทษทางการเมืองอย่างยับเยินเลย ซึ่งแน่นอนครับ เมื่อเกิดการประหารชีวิตคนแบบตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าสภาพของประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมีคนถูกประหารชีวิตแบบเกลื่อนทุกๆวัน แล้วก็สภาพสังคมตอนนั้นแย่มากครับ คุณเขตคิดว่าตอนนั้นสังคมจะเป็นสภาพจะเป็นยังไงบ้างครับ
ผู้คนอดอยาก กินข้าวทิ้งขว้าง
ครับ ซึ่ง ซึ่งก็ไม่ ครับก็กลุ่มผู้นำของกลุ่มลามงตานะครับ ก็อย่างที่พูดไปตะกี้ก็คือมักซิมิเลียง โรแบสปีแยร์ซึ่งเขาได้รวมอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จครับ แล้วก็มีการประหารชีวิตนักโทษทางการเมือง ประหารชีวิตคนทั่วทั่วไปแบบทั่วทั่วประเทศฝรั่งเศสเลยครับ ตอนนั้นเนี่ยประเทศฝรั่งเศสเนี่ยก็คือแย่มากๆแล้ว ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดถ้ามักซิมิเลียง โรแบสปีแยร์เนี่ยเขาทำอย่างนี้ครับ จะเกิดคนครับจะเกิดจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ต้องไม่พอใจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนั้นคนไม่พอใจมากๆ จึงมาสู่การขับไล่มักซิมิเลียง โรแบสปีแยร์ซึ่งสิ่งนั้นครับเป็นเหตุการณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์เลยที่สำคัญ ชื่อว่าปฏิกิริยาเดือนแตมิดอร์ เมื่อมักซิมิเลียง โรแบสปีแยร์ไปแล้วครับ กลุ่มลามงตานของมักซิมิเลียงเนี่ยก็เลยไปด้วย คราวนี้ครับเกิดคณะใหม่อีกครั้งหนึ่งชื่อว่าคณะดีแล็กตัว คณะดีแล็กตัวครับได้เห็นข้อผิดพลาดแล้วว่าการรวมสามอำนาจแบบแบบที่เขตพูดไปเนี่ยมันไม่ work นะครับ ผมขอทวนเขตอีกครั้งครับว่าสามอำนาจนั้นมีอะไรบ้างครับ
นิติบัญญัติ
อ่า
เป็นผู้นำเหมือนนายก
อ่าครับ
แล้วก็มีตุลาการครับ
อ่าครับโดยอำนาจที่สองเนี่ยที่เขตพูดไปตะกี้เกือบถูกก็คือบริหารนะครับ คราวนี้ครับคณะดีแล็กตัวครับได้แบ่งแยกอำนาจสามสามอำนาจนี้ ซึ่งก็ยังมีผลจนถึงปัจจุบันนะครับว่าระบบประเทศตอนนี้ที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยก็มีการแยกสามอำนาจอธิปไตยนี้เหมือนกัน แต่สุดท้ายครับคณะดีแล็กตัวครับเกิดปัญหาเศรษฐกิจ ก็สุดท้ายก็เลยถูกก็เลยไปต่อไม่ได้สำเร็จนะครับ ต่อมาครับถือว่าเป็นเหตุการณ์สิ้นสุดแล้วของ การปฏิวัติฝรั่งเศส ก็คือนายพลนโปเลียนครับได้มายึดอำนาจคณะดีแล็กตัว แล้วก็จบการปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าการปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยเป็นการอีกการปฏิวัติหนึ่งที่สำคัญมากๆ การปฏิวัติฝรั่งเศสครับเป็นการที่ทำให้การปฏิวัติอื่นๆ การเรียกร้องเอกราชของประเทศอื่นๆ เกิดขึ้นครับ การปฏิวัติฝรั่งเศสครับมีการประกาศสิทธิมนุษยชนและพลเมือง การแบ่งแยกสามอำนาจครับ ซึ่งถามว่ามันก็เป็นสิ่งที่ตกทอดมาถึงทุกวันนี้ หรือว่าสัญลักษณ์ทางการเมืองที่สำคัญครับ คือเสรีภาพเสมอภาพ ภราดรภาพ ก็เกิดจากการปฏิวัติฝรั่งเศสเช่นกันครับ ครับวันนี้นะครับก็ต้องถามเลยว่าเคนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับวันนี้นะครับ
ก็รู้สึกว่า ยุคสมัยอะ มันก็เปลี่ยนแปลงบ่อย <laughs>
ครับก็วันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาถามความคิดเห็นของเขตกันบ้างครับว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างนะครับที่ได้มาร่วมคุยกับเราในวันนี้
ก็รู้สึกว่าได้ความรู้ดีมากเลยครับ ก็ได้รู้ว่าในอดีตได้เกิดเหตุการณ์ที่มันไม่ค่อยจะน่าฟังสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ได้ ก็ได้ทราบชื่อ ชื่ออะไรแล้วนะเมสเซมิเลีย
โอเคครับก็คือได้ทราบชื่อแม็กซิมิเลียน โรแบสปีแยร์นะครับ
ครับ ก็ผมชอบมากเลยมัสเซมิเลียเอสเลีย
โอเคก็วันนี้นะครับก็ทาง podcast ของเราก็ขอลาขอลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณมากๆที่ทุกท่านมาร่วมฟังกันในวันนี้ครับ
เอสเลียเอสเลียครับ
ขอบคุณครับ